สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง สุผู้สุคนเข้าช่อง โมมี่คำคูณลำเพลิน Official ค่ะ นี่อีหล่าน้อยกะขึ้นบนเวทีแล้วพร้อมที่จะทดสอบระบบเสียงแล้วเด้อพี่น้องแต่ก่อนที่จะทดสอบระบบเสียงนะคะเราสิพามาคุยกับพ่อแม่พี่น้องทางจังหวัดศรีสะเกษเพชรบ้านแพงก่อนนะคะ นี่เห็นแล้วเราสิไปนำกลุ่มนี่แหละ <laughs> อ่าเดี๋ยวบอกอ้าวสะสาดเพิ่นตัวนี้ นี่เด้ป๊าดสาดใหญ่มากนะคะ <laughs> สาดใหญ่มากนะคะวันนี้บ่แม่นสาดเดะนี่เขาเอิ้นอิหยังเกาะผ้าเต็นท์เดะนี่ มีฮอดแพแยงนี่ อันนี้แพแยงนะคะของทีมงานเจ้าภาพจงเจริญนี่ นี่เจ้าภาพก็จะใส่เสื้อแบบนี้เนาะคุณพี่ใช่ไหม
ค่ะ อันนี้เจ้าภาพ
อันนี้เป็นงานอะไรคะ
งานทำบุญ
ทำบุญเหมือนอุตุ้มโอ้ทำบุญแจกข้าว
แจกข้าว ถ้าทำบุญหาพ่อหาแม่ใช่ค่ะ
อุทิศใช่ไหมคะ อ๋อ
กุศลหา
อาคนนี้หน้าตาน่ารักมาก
ค่ะลูกชายเจ้าภาพ
คะ
ลูกชายเจ้าภาพ
โสดไหมคะ
โสด
อุ๊ย โสดด้วย
โสดด้วย
โอ๊ยมื้อแลงก็สิได้มาวนเวียนอยู่สาดนี่แหละ <laughs> โอเค
จ้า เดี๋ยวสิพาเต้นนะฮะ แต่ว่ามันอยู่ไกลโพดจะพาไป
นะคะ อยู่ไกล อยู่แค่นี้หนูว่าพอดีถ้าอยู่ใกล้แบบเวลาคนลุกไปหน้าเวทีมันจะมองไม่เห็น
บอก อ๋อมันสิมืดแม่นบ่
เหมือนว่ามัน
มันสิบัง
คนมันคนจะยืนแมนแม่นค่ะ
อ๋อ
ตรงนี้น่าจะพอดีตรงเนี้ย เฮ้ย คนสวย
งั้นเดี๋ยวมาให้หน่อย
โอ๊ยต้องเอาสาดมาปูทับอีกเดะนี่ มันสิเจอตอเดะ <laughs> พี่น้องเดี๋ยวขออภัยถ่ายแบบว่าอยู่ตรงมิกซ์เสียงนะคะ เพราะว่ามันขี้คร้านลอดใต้เวทีพี่น้อง <chuckles> นี่ ป๊า นี่ คุณยาย
สวัสดีค่ะ
ช่องโมมี่ค่ะ
มาจากสุรินทร์ค่ะพี่
ป๊าด มาจากสุรินทร์ สุรินทร์เราก็สิไปเล่นอยู่เดะวันที่สิบสาม
บอจ้ามันมันมัน
อ๋อ มันไกลแม่นบ่ค่ะ แต่มานี่ใกล้กว่าเนาะ
จ้า
นี่ ป๊าด
ติดตามโดดแล้วพี่
ติดตามโดนแล้ว อุ๊ย ขอบคุณค่ะ นี่เห็นบ่ คุณยาย คุณยาย มาเบิ่ง
น้องออกทีวีแล้วพี่มามาดูพี่อุ๋งอิงคิด
<chuckles>
คิดว่าลูกลูกไม่พามาเลยไม่ได้ชวนยายายในบ้านมาด้วย
นี่ อ๋อ แล้วบ่ได้ชวน อั่น ยายายชวนหมู่มาเนาะ บ่คิดว่าสิมาแม่นบ่ล่ะ
นึกเออ นึกว่าแกพูดเล่น
ฮ้วย คุณยายคือตำหมากน่ะ เห็นหุ่งตำบ่ล่ะยาย
ตำแล้ว
เออเที่ยวมาไอ้นี่มาเบิ่งกันมาเบิ่งกัน
ฮะ
มาเบิ่งอีหล่าน้อยบ่อุ๋งอิ๋งบ่
ฮะ
อุ๋งอิ๋งมาเบิ่งอุ๋งอิ๋งบ่
มาตามสาย
นั่นว้าสุดยอดเนี่ย
ก็อยู่บันไดเออมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ
โอ
ตามโดนแล้ว
้ <laughs>
นี่ครั้งแรก
ตามมา
ครั้งแรกเลยนี่ว่ะ
ครั้งแรกครั้งแรก
เออ
ตามมาถามมาล่ำมาเด้อ <laughs> ค่ะตอนนี้พ่อยุ้ยกำลังทดสอบเสียงนะคะ
ยามหนาวบางน้องเจ้าคงมองและคร่ำครวญลมหนาวจะหวนกลับไปฟ้าเอ่ยโปรดเห็น
<laughs> กินข้าวกินน้ำแล้ววะแม่ กินแล้วย่านมาพ่ท่านย่านบ่
คนหลายมันเขามา
เห็นปะเดี๋ยวเขาก็เปิดไฟเดี๋ยวเขาก็เปิดไฟค่ะสวัสดีค่ะเพิ่งได้สองคลิป เมื่อคืนเนี่ยก็ได้กลับมาโหลดที่ห้องไม่มีสัญญาณแน่นค่ะอันนี้เป็นบรรยากาศหน้าห้านนะคะทุกคน
ลมหนาวพัดมาอีกแล้วน้องแก้วคงลงคอยหมดจากน้องมาสร้างตัวอย่าได้กลัวรักกบฏให้น้องทนหนาวอีกปี อ่ายังยังไม่ก็อ่ะจบแบบเท่ๆนะ มือเจ้าสิไป ก็พอเข้าใจเหตุผลอยู่ลาได้ข่าวข้าน้องกองจบแบบเท่ๆไปแบบนุ่มๆแม้นอายสิกลุ่มหัวใจ สำได้
แฟนเก่ากลับใจค่ะ อาจารย์ ได้ปะคะ ค่ะ
ครูแฟนเก่ากับใจ
ของเวียงนฤมล
ได้อยู่หรอ ฮะ ติดสิ
เอ้ย จบแบบว่าเท่จบแบบว่าเท่
แม่ประเทศ
เลือกเขาซะไอ้บ่ให้ บ่ให้
เออ
อุ้ยพ่ออย่าบอกเรื่องนี้เด้อคุณลูกสู่โหลดบ่หัน ฉันว่าลาเรียนนี้ลาบ่อยากให้พอกันใช้เป็นอันนั้นเป็นยังก่อพระเอก เพราะว่า เออลาสิว่าที่ไหนอยากพอกันใช้เสียใจ
สิว่าก็ญาติพ่อเสียใจต่างหาก อ่านพ่อพญาเอาแล้ว
พ่อพญามื้อนี้ทำงานได้บ่เนาะ
พ่อพ่อทำงานได้พ่อพ่อหายัง
เชิญเชิญ
นี่ พอพญาพอพญามาแล้ว
เชิญเชิญ ค่ะช่วงนี้ขออนุญาตเซ็กซาวก่อน
โอเคพี่น้องคลิปนี้กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ